เลื่อนอ่ะ
อืม
มันเลื่อนไม่ได้มัน fix
อืม
อืม
Après, il y a ça, la dynamo.
อืม อืม
อ๋อมัน fix ก็ไม่ใช่เราคนเดียว
อ๋อนี่เราผิดตรงนี้ คือตัวดีนาโมเออเนี่ยตัวไอ้ปั่นไฟ
Là, ici.
อืม
เขาผลิตเองอยู่
อันนี้เดี๋ยวพากด้วยดีกว่า
Là, on n'a pas le
อันนี้นี่
เรเน่เฮิร์ตนะ
dérailleur.
สีแดงนี่เลเน่เฮิร์ส
ครับ
อืม
On a la douille, là, la potence.
จักรยานแม่งกระจอกว่ะสู้เอ Bicycle ไม่ได้
เออ
จริงเหรอครับจอ
ไอ้ห้อย
Ici, là.
อืมนั่นแหละ
ไอ้ห้อยบอกให้ผมพูด
Ça, normalement, c'est trois parties.
อ๋อ
แต่ยานแม่งสวย สัตว์
Ça c'est un seul
ไอ้ ห้อย
Une seule.
une seule อันเนี้ยปกติมันจะเป็นสามชิ้นไง
อืม
หนึ่งสองสามใช่ไหม
อืม
ตรงนี้แต่เนี้ยอันเนี้ยเขาเชื่อมให้เป็นอันเดียวเป็นชิ้นเดียว
อืม
กับตัวนี้
อืมอ๋อเออว่ะใช่ใช่
พี่ดูดิ
เออ
เออเป็นชิ้นเดียว คือ
แต่ปกติมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ
ใช่
ปึ๊บปึ๊บ
ใช่แล้วแต่อันนี้คือแล้วแต่ลูกค้าไง อืมเขาอันนี้แล้วแต่ลูกค้าคือแม่งแบบ custom ของจริงอ่ะ อืม
Et après, là, il n'y a pas sur celui-là, mais il y a sur celui-là, le dérailleur.
นี่ เออไอตัวนี้
อ๋อ
ผลิตแยกต่างหากเกียร์ ต่างหาก เกียร์ไฮเยอร์ตัวนั้นต่างหาก คือมันแล้วแต่ที่นัดแบบต้องการอะไรคือบอกได้อะ
อืม
วัดตัวไว้ก่อนไม่ได้วะแล้ว2 ปีมาตัดอะไรอย่างเงี้ยเก็บตังค์แล้วมาตัดได้หรอ
เออ
เลเน่อันนี้ก็เลเน่เอิร์ส
คือแล้วแต่ก็ตัวที่เขามาโชว์เราไงพี่นะ
โอ้โห สุดยอด
อืม ก็คือแล้วแต่พี่โป้ง
อืม
ตัดเลยป่ะ
Et là, ici, on fabrique.
ตัดแล้วจะได้แบบว่าตอนถ้าจะเอาจะได้ไม่ต้องบินมาไง
อันนี้ให้ดู
อ่ะ
พี่นัท
วัดไว้ก่อน
นี่เขาพาไปให้ดูอีกที่
อ่าฮะ
Ici, on passe.
เป็นวิดีโอเลย โอ้โห
Donc là, on a...
โอ้โห
อันนี้
อ๋ออันนี้ผลิตโครง
จะโครงเฟรม
ทำโครงเฟรมทำเฟรม การ์ด
เอาลงมาให้ดู
อ๋อ นี่ไงตัดเป็นอย่างนี้
อืม
โอ้โหนี่เขาลงมาโอ้โหคันนั้นอย่างสวยพี่
อืม
นั่นน่ะสีฟ้าสวยปะ
เนี่ย
โอ้โหนี่ถ่ายเป็นวิดีโอเลยครับ
อืม
จะได้ให้
อ๋อรีว่ะ
ทุกคนช่วยดู
อันนี้คือคนมาสั่งตัดก็จะมาเป็นอย่างนี้ฮะ
นี่ บะฝ่ายซ้อมเซี่ยงกอมองเสกัมซ่า ใช่ใช่พี่
Tous.
อืมทุกอันเนี่ยที่พี่เห็นข้างนอกเริ่มจากอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ใช้เวลานานเท่าไหร่อะ ตัดทีเนี่ย
Et ça prend combien de temps si on commence?
Ça dépend.
แล้วแต่พี่
C'est s'il y a du chrome
ถ้าเกิดเป็นโครเมียม
et les pièces. Si on a des vieilles pièces,
อืม
Mafac,
ใจดี นะให้เราถ่ายข้างในนะ
Uré, tout ça,
อืม
on prend du temps parce qu'ici, il faut braser spécialement, là c'est spécial, enfin, plein de spécificités.
อืมอืม อืม
Randonneur,
อืม
environ 5 mois.
แบบว่าน้อยสุดประมาณ5 เดือน
อือหื
คือแล้วแต่ชิ้นด้วยว่าพี่สั่งชิ้นแบบยากไหมอะไรเงี้ยอืม
อยากไหม
Et celui-là, il sera entièrement chromé.
อืมไอ้ปากซอไออันเนี้ย ตัวอย่างยกตัวอย่างอันเนี้ยจะทั้งหมดจะเป็นแบบสีโครเมียมหมดเลย
อ๋อ
อืม
Et ça, c'est
จะไม่ใช่
ไม่ต้องกด ถ่ายกู
environ 7 mois.
อืมเจ็ดถ้าเกิดโครเมียมเนี่ย7 เดือนพี่
รอบๆกูกดวิดีโออยู่
อืม
ถ่ายไหม
อืมอืม
Parce qu'en France, il y a beaucoup de temps maintenant pour la
ถ่ายตรงนี้ด้วย
เว้ย อืมเว้ย
peinture, le chromeur, c'est pas nous.
อ่าแล้วก็
Donc c'est beaucoup de temps.
เว้ยอืมอืมอืมแล้วก็ ก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าตอนนี้คือเขาไม่ได้ทำแบบพวกสีไง
บันทึกเอาไว้
อืม
ถ้าเกิดทำสีทำโครเมียมเนี้ยเขาต้องไปให้คนอื่นทำให้
อืม
มันจะเสียเวลาอีกตรงนั้น
อืม
อืม
Et chaque pièce est différente.
แล้ว ก็ใช่แต่ละชิ้นที่เขาสั่งก็ไม่เหมือนกัน
Parce que là,
เดี๋ยวเอาลงมาให้ดูเลย
เจ๋งว่ะ
นี่ก็เบาะไอเดียล คันนี้ ถ่ายให้ดู
Là, c'est un japonais.
อันนี้คนญี่ปุ่นเหมือนกัน
ญี่ปุ่นสั่ง
ญี่ปุ่นสั่ง
Et il a voulu des Mafac Critérium.
อ๋อ
Et pour ça,
เขาต้องการตัวนี้พิเศษ เนี่ยตรงชิ้นส่วนตรงเนี้ย
เนียบมากเลยนะ
à l'avant,
อืม
c'est un porte-bagages différent.
อ่า
Parce que la fixation est là et ici sur les freins.
อ่าโอเค อันนี้คือเขาไม่ต้องการให้นี่ไงเขาต้องการ fix ไอ้ตัวเนี้ย
อืม
ไม่ได้อยู่ข้างบนใช่ไหมไอ้เขาต้องการ
อ๋อ
fix ตัวเนี้ยอยู่ระดับเดียวกับเกเอ้ยกับเบรก
อืม
อืมเนี่ยเขาเลยต้องผลิตตัวนี้ขึ้นมา เพิ่มต่างหากคือแล้วแต่อันนี้คือมันแบบว่าแล้วแต่จะสั่งไง
custom ไหม
custom custom
Ils sont tous différents parce que là, ici, c'est différent entre chaque vélo.
อืมอืม อืม ใช่ใช่
Ça, on va pas le faire très haut, mais
อืม
quand on a un petit vélo, on fait ça petit ici.
อ๋ออันนี้คือแม่งคันเล็กไงคันเล็กคือมันใส่ข้างบนไม่ได้ก็เลยก็ต้องแบบว่ามาปรับให้ใส่ข้างล่าง เจ๋งมาก
สุดแล้ว
สุดยอด
สุดยอด
มาถึงแหล่งอ่ะดูแต่ในหนังสืออ่ะ
สุด สุด
นี่แม่ง realistic เลยว่ะ
สุดยอดของ
Parce que eux, il a dit, ils ont regardé,
สุดยอดของ
en fait,
จักรยานแล้ว
envoyé le bouquin Alex Singer en japonais, là, eux, ils sont à la maison et ils ont regardé que dans le livre. Maintenant, ils le voient en vrai. Donc, voilà.
D'accord. <laughs> C'est un très beau livre, celui-ci.
Ça leur. Ouais. Mm.
Des belles photos.
Ouais.
Que des... C'est pas des professionnels.
Mm.
C'est l'association Alex Singer au Japon
Mm.
qui a fait le livre.
D'accord.
Parce que Ernest, quand il est décédé,
Oui.
ils ont fait un hommage pour Ernest, ils ont fait le livre pour lui.
Ah, d'accord.
Et
Bah.
comme ils sont 50 à l'association, ils ont pris un de leur vélo Singer.
Mm. Mm.
Parce qu'il y en a, ils en ont 10, 12, 15.
Bah, si vous voulez un jour un photographe pour faire des photos.
Bon, on en a plein.
Ah oui, oui, oui. Ouais, parce que moi, voilà, je fais pour vous avec plaisir.
<laughs> On en a plein, plein. Ouais.
Ouais.
Mais si vous avez des contacts pour Taïwan et si vous faites
Ouais.
Un magazine ou quelque chose pour,
Ouais.
enfin, pas pour. Non, c'est pas Taïwan.
Thaïlande, Thaïlande.
Thaïlande.
Oui.
Si vous faites un magazine pour là-bas, si vous avez besoin de prendre des photos,
Oui.
vous pouvez venir, vous faites des photos, il n'y a pas de problème.
D'accord. D'accord, ok.
ส่งคลิปนี้ตายอ่ะ
Ça vous fait un sujet
แม่
Oui.
et puis vous posez, il n'y a pas de problème.
งตายอ่ะ
อืมเขาบอกว่าถ้าเกิดเราจะทำหนังสือเกี่ยวกับ ALEX อะที่เมืองไทยอะ
อืม
ก็คือผมอะมาได้เลยมาถ่ายรูปสัมภาษณ์ทำเป็นแบบเรื่องราว
อ่า
อืมใจดีนะ
ได้เลย
เออ
อืมไม่มีปัญหา
เออว่ะดีว่ะ
ใจดี
อืม
ป่ะ รบกวนเขานะ
โอเค
พอสมควร
เออเออชอบ
เขาชอบนะ
โจถ่ายในห้องนี้ให้หน่อยดิครับ
อ่ะขอบคุณขอบคุณฮะ
ไหนพี่
ถ่ายในห้องนี้ให้หน่อยดิครับ
นี่ไงถ่ายรูปเหรอ่ะผมถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายรูปดิ
ขอบคุณเดี๋ยวขอบคุณเขาแล้วกัน
อ่า
เออ
อืม
Et ça, ça fonctionne. Ça, c'est 1930.
ตั้งแต่ยังใช้งานถึงทุกวันนี้ตั้งแต่ปี1930
นี่คืออะไรอ่ะนี่คืออะไร
อันเนี้ยเป็นเครื่อง
เครื่อง
เหรอ
เครื่องกลึงอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ปี 1930เหรอ
1930เครื่องกลึง
อืมโอ้โห
อืม
ออริ
นี่ออ
ของ
อืม
ริ
ออริเลย
อืมอืม
อ่า
นี่ นี่เครื่อง1930โอ้โห
อืม
โอ้โห
Ça, c'est quand on fait des pièces ici.
อืม
Mais vous avez changé l'atelier, non? Avant, c'était près de...
Toujours ici.
Ah bon? Moi, j'ai vu la photo, il y a le magasin ALEX SINGER dans Paris.
Non.
Non?
Ça a toujours été ici.
เขาบอกไม่เคยเปลี่ยนเลย อยู่ที่นี่มาตลอดตั้งแต่ต้น
อืม
จนถึงทุกวันเนี้ย
โอ
ปี
้
Non,
1930
dans le livre, ce que vous voyez,
เฮ้ย
c'est que avant, il n'y avait qu'une seule partie.
อืมอืม
Avant, il n'y avait que le côté gauche.
อ่า
Et en 1945,
มันคงมีความสุขนะ
ils ont acheté ici.
อ่าโอเค
แม่งอยู่กับงานที่ตัวเองรักจริงๆอ่ะ
เมื่อก่อนแบบว่าที่เห็นในรูปอะไรเงี้ย
จริง
จริงๆเลย
จะเป็นแค่ส่วนซ้ายมือเท่านั้นในหนังสืออะไรเงี้ยพี่ อันนี้เขาเพิ่งมาซื้อตอนปี1945ส่วนเนี้ย
อืม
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 พี่โป้ต้องถ่ายเองนะพอดีถ่ายเป็นวิดีโอไว้เก็บบันทึกไว้
ได้ ได้เลยครับ สุดยอดเลยครับ
ALEX ซองแยครับ
ไปก่อนพี่
เรเน่แอสครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอดเลยครับ
ซี่
นี่คือห้องอีกห้องหนึ่ง
อืมขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณนี่ยังไง
เป็นภาษาไทยเลย
เออ
อืมอ่า
เดี๋ยวส่งขอ Facebook ส่งมาให้ดูเลยอ่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวส่งใส่ WhatsApp ได้ไหมพอไหม
อ่า
อ่าอ่า
พอป่ะเป็นหลายนาทีเนี่ยได้ป่ะ
พอ
โอเคไป
แต่โหลดนานใช่ไหม
อุ๊ยไม่พอหรอก
ไป
ไม่พอเหรอโหลดนานไหม
ไปพี่ฮะ
ไป
โอเค merci beaucoup ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ
Merci à vous.
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> Comment on dit?
เออขอบคุณขอบคุณ
Kokun?
ขอบคุณเวย
ขอบคุณมาก
Kopkunman.
บอกขอบคุณมากครับครับ en fait c'est pour les hommes quand on dit ค่ะ
D'accord. D'accord.
c'est pour les femmes.
Ok.
Voilà. Et
Je suis Sonia
ขอบคุณ c'est dire que merci beaucoup.
Ça veut dire merci beaucoup en thaï.
Ok. D'accord.
ขอบคุณครับ
Et j'espère que voilà, si vous voyagez en jour en Thaïlande, vous pouvez nous contacter, il n'y a pas de problème.
Oui. Vous avez une carte?
สุดยอดอะ
ขอพูดหน่อยครับเจอ
อะไรนะ
สุดยอดเลยครับถ่ายข้างนอกไปด้วยเลยครับ
เดี๋ยวกันนะครับถ่ายแม่งหมดเลยครับ
สุดยอด
ถ่ายแม่งหมดทุกอย่างเลยครับ
สุดแล้วครับ J'ai pas ma carte,
ฟินเลยครับฟินเลยครับ
บันทึกบันทึกหมดเลยครับ
อย่าลืมขวดน้ำให้
je prends votre carte.
นี่ครับ
Quand vous passez, il n'y a pas de problème.
Oui, d'accord. Merci.
Ben, merci à vous.
ขอบคุณจริงๆ
Merci à vous aussi.
ไม่สิ
À bientôt.
Merci. Au revoir.
Au revoir.
ขอบคุณมากครับ
ดีใจไหมเนี่ยนัท
ดีใจมาก
ดีใจว่าพี่โป้ง
โอ้ย
สุดยอดอ่ะสุดยอดจริงๆ
สุดยอด สุดยอด ไอ้สุดตีนเลย
ขี้แตก
เดี๋ยวถ่ายเป็นวิดีโอนี้ด้วย ไม่พอนี่นี่
เสื้อ
เล็กซองแย เพื่อ เดี๋ยวเดินถอยหลังก็ไปถ่ายด้วย
เฮ้ยลองรถดู
ไม่กลัว
โดนรถชน แม่ง
เสื้อป่ะหรือโป้ง
เขามีแนวแต่งตัวว่ะมีแนวแต่งตัว
มีใครน่าแต่งตัวบ้าง
ตอนนี้ผมไม่กลับเมืองไทยแล้วก็ได้ ผมว่า ผมรู้สึกว่ามันไม่แพงเกินไปเลยนะคือราคาที่เขาบอก ผมว่าแม่งคือแบบคุ้มสัสเลย
นัดถ่ายภาพกว้างให้เห็นนี่ถ่าย
เฮ้ย วิดีโออยู่ อะไรวะอัดวิดีโออยู่ สุดยอดเลยครับอเล็กครับ
เฮ้ยเห็นป้ายอ่ะ ป้ายเปล่า กูบันทึกพวกมึงไว้หมดแล้ว
ตอบเดียวกันก็ นี่是门
สุดแล้ว จบ
ปะ
สต็อป